ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์สุดเท่ Channel นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น map คุณยายแกรนนี่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเค เอาเพื่อนไปไหน โอเคนะครับ โอเค เอาอ๋อ มาทางนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ อ๋อ อีกา เอาแล้วอีกาไปไหนอะ แล้วอีกาล่ะ อ๋อ อีกาอยู่นี่ สวัสดีครับอีกา อืม กินใหญ่เลยนะ เสียงใครอะอ๋อ ขี่อาวุธอะไรอะอ๋อ ใครมาสักคนนึง แต่ผมขอต้องขอแอบก่อนเดี๋ยว อุ้ย ตกใจหมดเลย เพื่อนคะเมื่อกี้ผมตกใจ ตกใจเพื่อนนั่นแหละนะครับ ตกใจหมดเลย โอเคนะครับ อีกากินอยู่ อร่อยไหม อืม อีกาบอกว่าอร่อยนะครับ แล้วคุณยายแกนี่อยู่ไหนเนี่ย อืม <coughs> โอเคนะครับ <coughs> อ่าเพื่อนคุณยายแกนี่อยู่ไหน อ๋อ เพื่อนทำอะไร อ๋อ อ้าวจบแล้วเหรอ โอเคนะครับ นั่นแหละ โอเคนะครับเพื่อน อ่าเดี๋ยวไปเล่นกันเลย เพื่อนระวังคุณยายแกนี่มานะ ต้องแอบก่อน เดี๋ยวคุณยายแกนี่มา เพื่อนระวังนะ เอาขึ้นไป อืม ตกใจอะไรอีกอะ อ๋อ อ๋อ มาตรงนี้ใช่ไหม นี่ มาชั้นสองนะครับ เห็นไหม ว้าว เพื่อนระวังนะ ระวังคุณยายแกนี่มา อ้าว เพื่อนระวังนะ เดี๋ยวคุณยายแกนี่มา อุ้ยขนลุก พูดจนขนลุกเลย เพื่อนมายัง เพื่อนระวังนะ เสียงอะไรแวบๆ เพื่อนระวังนะ เดี๋ยวผมต้องไป เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อุ้ยตกใจหมดเลย นี่มาตรงนี้เหมือนเดิมหนีคุณยายแกนี่ โอ้ย โอเคนะครับ มาตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย ดีนะที่ผมมาตรงนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเค เอา
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวตาสะอาดเอาใจคนนอนดึกดูกันเย็น
แล้วคุณยายแกนนี่อยู่ไหน เพื่อน ไปลูกเดียว ไปสิ ถ้างั้นผมไปเองนะ เห็นอะไรแบบแบบ อ๋อไม่ใช่ อ้าว ก็ยืนได้แล้วจะคานทำไมเรา เออ โอเคนะครับ จะระวังคุณยายแกนี่มาเด้อ โอ้ยตกใจหมดเลย ระวังคุณยายแกนี่มานะ เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อระวังนะ นี่เป็นห้องใช่ไหมอ๋อ เปิดได้ด้วย ว้าว อ๋อ มาเชื่อมตรงนี้ใช่ไหม นะครับ โอเค กุญแจนิรภัยอะไรเนี่ย อุ้ยเสียงเสียงอะไรแวบๆเพื่อนระวังนะ อ้าว ไปไหนอีกล่ะ ระวังคุณยายแกนี่มา เดี๋ยวก็ตายอีก อุ้ยตกใจหมดเลย เพื่อนก็นี่เนาะ อุ้ย เสียงเสียงแวบๆ อ๋อไม่ใช่ โอเคนะครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเพื่อน อะไร ไหนดูดิ ก็ไม่มีนี่ แล้วเพื่อนตกใจอะไร อะ มาเหรอ อุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่ามา เพื่อนระวังนะ อ้าวอ้าวไม่ใช่ อ๋อ อุ้ย แล้วคุณยายแกรนนี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย ออกเลยไหม อ๋อไม่ใช่อ๋อก็นึกว่าออกเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ๋อเพื่อน เพื่อนมาทำอะไรอีกเนาะ อันนี้เป็นห้อง โอ้ นี่เป็นห้องอ๋อ อ๋อเชื่อมตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็ได้นี่ จะออกตรงนี้เอ้ยไม่ใช่สิอ๋อตรงนี้ประตูมันอันนี้อยู่ อ๋อก็ว่าอยู่ เอาไปดูลงรถดิ อุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> แล้วเพื่อนครับหัวใจผมเต้นแรงเลยเมื่อกี้ตกใจเพื่อนนะเห็นไหม ตกใจเพื่อนไง เฮ้ย ชอบตกใจมากอะผมเนี่ย ตกใจหมดเลยนึกว่าไม่มีตัวอะไรแต่เจอเพื่อนเฉยปัดโธเพื่อนเอ้ย อืม ทำอะไรอีกอะ อ๋อ มีกับดักด้วยแล้วเนี่ย คืออะไรอ๋อ เสียงไม่แล้วเนี่ยลองขึ้นไปสิ ลองขึ้นไปสิที่เพื่อนขึ้นมาตรงไหน อ๋อเพื่อนครับ มันมีห้องอยู่นี่ใช่ไหม ถ้าแทนที่ผมจะขึ้นมาผมจะลงตรงนี้นี่มันลงได้ทั้งสองทางนะครับผมจะบอกไว้นี่ นี่อันนี้มีทางนี้กับทางนี้นะครับ ทางนี้ที่เพื่อนเพื่อนขึ้นมาเมื่อกี้ผมตกใจ เนี่ยตกตกใจเนี่ยอย่างนี้แหละนะครับเอาเพื่อนล่ะ เพื่อนหายเลย เพื่อนน่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วมั้ง อุ้ยตกใจอีกแล้วคนเดิมเลยนะครับเพื่อนคนเดิมเนี่ย ไม่รู้ผมอยากตกใจทำไม นะครับ ทำอะไรล่ะอ๋อ เอาเพื่อน เอาคนใหม่มาแล้ว โอเคนะครับ โอเคสิ้นสุดแล้ว เพื่อนๆครับรอบนี้ผมเป็นคุณยายแกนี่นะครับ เฮ้ยโอเคนะครับ ผมเป็นคุณยายแกนี่แล้วนะครับ ผมดีใจมากเลย โอเคนะครับเห็นไหมผมเป็นคุณยายแล้ว เห็นไหมครับเอาเพื่อนระวังแน่หลังจากที่ผมเป็นคนเล่นตอนนี้ผมเป็นคุณยายแล้วไปไหน ไปไหนเพื่อน ตามเพื่อนไปก่อน เพื่อนอยู่นี่ใช่ไหม
เป็นอะไรล่ะ ไม่ห้าอะไรใครฮือ ยังไม่ได้ฮือไม่ห้า
โอเคนะครับ โอเค ไปไหน อ โอเคนะครับ คนไหนต่อที่แอบ ระวังแน่ ระวังนะเพื่อน ระวังให้ดี ไม่มีเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำต่อไป นี่ไง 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 เจอแล้ว โอเคนะครับ ตายทีนะคนเนี้ย เนี่ย คนที่เป็นเบคอนเนี่ย โอ้สิ้นสุดแล้ว โอเคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สุเทพ Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม